แต่ห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนเก่าเตียงเนี่ยไม่ได้ใช้งานในห้องมีศาล ศาลไม้อยู่ในห้องนอนเหมือนจะมีอะไรยืนอยู่ตรงมุมห้องน้ำเหมือนมีอะไรผมไม่ได้อยู่กันแค่สองคนมันจะเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงมุมนู้นมุมนี้ผมหลุดปากเลยเดี๋ยวกูจะแช่งเลยปุ๊บเท่านั้นแหละผมหายใจไม่ออกคือเหมือนบีบคอครับแต่ผมจะอึดอัด
สถานีความเชื่อคลิปนี้ฟังเรื่องเล่าประสบการณ์หลอนสองเรื่องจากผู้ที่เผชิญในเหตุการณ์ตรงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับจะมีงานพิเศษเกี่ยวกับจิตอาสาอาสาสมัครมูลนิธิเมื่อก่อนผมไม่เชื่อเลยนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระผมเคยคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งครับว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่มันไม่เห็นผมก็เลยยึดคำนี้มาตลอดผมเคยเจอด้วยตัวเองสักสองสามครั้งครับแต่ลักษณะการเจอของผมมันจะเห็นเหมือนเหมือนคนเราปกตินะครับเหมือนที่เรายืนยืนกันเดินทั่วไปครับมันมีจุดจุดหนึ่งที่ผมสามารถมองเห็นว่า มันไม่ใช่นี่คือสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติที่จะเล่าเรื่องแรกนะผมให้ชื่อว่าเด็กนำทางแล้วกัน ตอนที่ผมทำงานแล้วผมเข้าเวรตอนกลางคืนมีชาวบ้านเขาแจ้งมาให้ไปช่วยเหลือเกี่ยวกับพวกงานบริการประชาชนอย่างเงี้ยตอนกลางคืนผมก็ไปครับออกไปกับน้องอีกคนหนึ่งทีเนี้ยบ้านในกรุงเทพบางทีซอยบางซอยก็จะซับซ้อนผมหาไม่เจอผมก็ขับรถวนๆอยู่ในซอยจะอยู่แถวบางโพตะปูนอะไรเงี้ยพอเขาไม่เจอปุ๊บก็ผมก็จอดรถแล้วก็ลองเดินเข้าซอยดู ช่วงเดินนะครับก็จะมีเด็กประมาณห้าหกขวบเด็กผู้ชายวิ่งมาหาผมแล้วก็กวักมือเรียกผมก็เดินตามน้องเขาไปเดินตามน้องไปที่บ้านก็จะเป็นตึกแถวครับประมาณสี่ชั้นก็เข้าไปถึงที่บ้านแล้วก็ ผมก็ถามว่าน้องมีใครอยู่อีกไหม น้องก็ไม่พูดอะไรครับเขาวิ่งนำผมขึ้นบันไดไปเขาหันมามองผมอีกทีแล้วก็วิ่งหายขึ้นไปบันไดแล้วก็มีป้าคนหนึ่งเดินลงมาป้าเดินมารับบอกเอามาแล้วเหรออะไรเงี้ยครับ ผมก็ขึ้นไปทำงานเขาพาขึ้นไปชั้นบนสุดชั้นสี่เขาจะล็อกประตูเกือบทุกห้องเลยของกุญแจไว้ผมก็เดิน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 ขึ้นไปก็เริ่มมองหาน้องแล้วอยากจะขอบคุณขอบคุณที่นำทางมาแต่ผมไม่เจอแล้วก็ก็ทำงานของผมดีกว่าก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับจนถึงชั้นสี่ชั้นสี่เนี่ยจุดพีคมันอยู่ที่มันเป็นมันเป็นเหมือนตึกแถวนี่ครับตึกแถวชั้นสี่ก็จะเป็นส่วนมากเป็นห้องนอนแต่ห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนเก่าเตียงเนี่ยไม่ได้ใช้งาน ดูจากว่าเตียงคือมันมีขี้ฝุ่น แล้วก็พวกเศษ ขยะเศษอะไรอยู่นะครับแล้วจุดพีคก็คือในห้องมีศาล ศาลไม้อยู่ในห้องนอน นอกข้างนอกเป็นระเบียงมีศาลพระภูมิตั้งอยู่ผมก็ยังไม่พูดอะไรผมก็ทำงานทำงานจนเสร็จปั๊บ พอตอนผมกลับผมก็ถามว่าป้าครับหลานป้าตะกี้เนี่ย นำทางผมมาผมยังไม่เจอหลานป้าเลยนะครับ ป้าป้าก็เลยบอกว่า บ้านนี้ไม่มีเด็ก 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 ห้องนี้เหมือนเป็นห้องที่ไม่ได้ใช้อะครับในห้องอะเขาตั้งศาลไว้ตั้งอยู่ในห้องนอนมีเตียงมี พวกเศษใบไม้เศษทองผ้าอะไรที่เขาวางทิ้งๆไว้แล้วระเกะระกะในห้องมันไม่ไม่ได้ใช้งานแต่ผมก็ไม่พูดอะไรต่อนะครับผมก็หันไปมองกับน้องที่ไป มองหน้ากันแล้วผมก็ขอบคุณครับแล้วผมก็เดินลงออกมาปุ๊บผมบอกโดนแล้วน้องเขาไม่ได้อะไรเหมือนเด็กปกติอะครับเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะคือเขาจะวิ่งนำผมไปแล้วก็กวักมือแล้วก็วิ่งนำผมเข้าบ้านเขาก็อยู่ตรงบันไดหันมองผมแล้วก็วิ่งขึ้นหายไปเลย
และพบกับเรื่องที่สองกับเรื่องราวของดวงวิญญาณของเพื่อนที่เคียดแค้นและเข้าใจผิดคิดว่าเพื่อนแย่งคนรักไป
ชื่อมันจะตลกนิดนึงนะครับแต่ว่าจริงๆมันแฝงความน่ากลัวอยู่ผมเท้าความก่อนคือผมได้อยู่กับแฟนที่หอพักผมก็จะคอยรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรผมไม่ได้อยู่กันแค่สองคนมันจะเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงมุมนู้นมุมนี้เวลาผมเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเขายืนตรงระเบียงอยู่ข้างๆผมคอยมองผมเหมือนจะมีอะไรยืนอยู่ตรงมุมนู้นมุมนี้นะครับในห้องตลอดคืนเกิดเหตุนะครับผมก็นอนอยู่แล้วแฟนผมเขาดิ้นทุรนทุราย ผมก็ถามเป็นไรเขาบอกพี่หนูขยับตัวไม่ได้เขาดิ้นแต่เขาก็พยายามจะขยับตัวแต่เขาขยับไม่ได้เหมือนผีอำอะครับแต่ผมลุกขึ้นมาแล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยถอดพระ ที่ผมแขวนนะครับแขวนคอเขา แฟนผมหยุดครับ แฟนผมหยุดดิ้นแต่เชื่อไหมครับผมได้ยินเสียงเบาๆในห้องเป็นเสียงผู้ชายอย่างเงี้ย เหมือนคลางคลางในคอครับเป็นเสียงผู้ชายผมก็บอกว่าไม่ดีละแต่ก่อนหน้านี้เขาบอกเขาโดนผีอำบ่อยๆแล้วผมก็เลยไปดูหมอ เขาบอกแฟนผมอะโดนผีตามมา ซึ่ง ผีที่ตามมาเนี่ยไม่ใช่ใครครับเป็นเพื่อนของผมที่เสียชีวิตไป ถูกฆาตกรรมมานะครับแล้วเผอิญภรรยาของเขาเนี่ย เป็นหน้าเหมือนแฟนผมคนนึกว่าแฟนผมอะเป็นภรรยาเขาแล้วเดินกับผมอยู่กับผมเขาโกรธมากที่เหมือนว่าผมไปเอาภรรยาเขามาทำภรรยาของตัวเองหลังจากนั้นผมหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกเองอึดอัดเองถ้าเป็นในหนังก็คือเหมือนบีบคอครับแต่ผมจะอึดอัดมันน่าจะเกิดแบบผมไม่ด่าเพราะว่าเนื่องจากว่าพอเขาบอกว่าเป็นเพื่อนผมก็เลยด่าด้วยความสนิทประมาณว่าเฮ้ยมึงเข้าใจผิดแล้วนะนี่เดี๋ยวกูจะแช่งเลยเนี่ยผมพูดเงี้ยผมผมหลุดปากเลยเดี๋ยวกูจะแช่งเลยปุ๊บเท่านั้นแหละผมหายใจไม่ออกปุ๊บผมก็เลยตะโกนชื่อเฮ้ยอย่าทำกูมึงเข้าใจผิด นี่แฟนกูไม่ใช่แฟนมึงอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยสวดมนต์เชื่อไหมครับเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจนกระทั่งอยู่กันไม่ได้จนต้องผม ผมอยู่ห้องไม่ได้กันนอนไม่ได้อยู่ไม่ได้แล้วต้องหนีครับต้องใช้ว่าหนีผี ผมก็ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตที่ว่าไอ้คำว่าหนีผีอะครับต้องมานอนบ้านตัวเอง พาแฟนผมมานอนบ้านหาให้ไปนอนกับห้องแม่เพราะว่าบ้านผมนี่จะมีหลายคนก็พูดแล้วเจ้าที่แรง ผมก็เลยมั่นใจว่า เข้ามาไม่ได้แน่ ผมก็เลยต้องพามา ผมไม่เข้าไปห้องนั้นประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งครับไปให้เหมือนร่างทรงเขาทำวิธีว่าเออมันมาไปบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ภรรยาเขานะผิดคนแล้วอะไรเงี้ยแล้วสวดมนต์ผมก็ไปทำบุญให้เขา ครับก็ดีขึ้น